เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ว่า patch สี่จุดหก มันมาตอนสิบโมงไม่ใช่เหรอ ตอนนี้มันยังแปดโมงอยู่เลยนี่ ใช่ปะ เฮ้ย มาแล้วจริงๆทุกคน patch สี่จุดหก มาแล้ว ตอนนี้เราก็มาอยู่ในโรงอุปรากรอิคลิสิตอะไรสักอย่างนั่นแหละ ก็มาสุ่มท่านพ่อนะ ไม่มีสูตรอะไรมากก็สุ่มๆไปเลยนะ ไม่คาดหวังว่าจะได้อยู่แล้ว เพราะว่าหลุด rate แน่นอน ก็ตอนนี้เราอยู่กับเฟมิเนตแล้วก็ลินเนตนั่นเอง ซึ่งเราก็เอามานะ เพราะว่าเป็นลูกๆของ Arlecchino นั่นเอง ถึงแม้จะไม่มีลินนี่ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าลินนี่ไม่ออกอยู่ละ ก็เราไปสุ่มท่านพ่อกันเลยดีกว่า ไปเลย โอเค ขอขอหวังว่าจะไม่หลุด rate แล้วกันนะ แต่ถ้าหลุด rate ก็เก็บการันตีไว้ให้ละมุด โอเค แลกก่อนสี่อัน ได้ไหมวะเนี่ย ได้แหละ ไป ดู pity กันก่อน เจ็ดสิบแหละ เจ็ดสิบ pity เจ็ดสิบ pity คือออกไซโน่ครั้งล่าสุดนะ แต่ว่าไซโน่ครั้งล่าสุดไม่พอ มันมียูล่าอีก ซึ่งเราก็ไม่ได้อยากจะหลุด rate เท่าไหร่ ถือว่าเรามี lucky account ไว้ให้ Arlecchino แล้วกัน แต่ถ้าหลุด rate ขอให้หลุดได้พี่ติ๊กก็พอ พี่ติ๊ก Arlecchino พี่ติ๊ก ไปสิบ roll แรก วัด วัด ออกเลยเหรอ เอ้ย ตกใจหมด มาเจ็ดสิบ pity ท่านพ่อมาไหม มาเหอะ ขอร้อง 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 ขอร้องอุ้ยเหี้ยตกใจเลเซอร์หมด ขอ double เออ เออเลเน็ต เออ เออ อืม ถ่ายรูปเก็บไว้เลย ถ่ายรูป อืม มันหล่อเท่จริงๆ account เราเนี่ย มันมันหล่อเท่จริงๆ อืม ได้สักทีเนาะ มีเบิ้ลไหม มีเบิ้ลห้าตาห้าห้าดาวไหม มีเบิ้ลไหม ไม่เบิ้ลไม่เบิ้ล เออ ถ่ายรูปเก็บไว้ ถ่ายรูป เออ ไม่คิดว่าจะออกทุกคนนึกว่ามันจะหลุด rate แต่ไม่เป็นไร เอาอีกรอบนึงมา เพื่อได้ เออไม่ได้ไม่ได้ ไม่สุ่มลินนี่ไหม ไม่เอา สุ่มอาวุธ สุ่มอาวุธ ไม่มีโชคอะไรทั้งนั้น สุ่มเอาอย่างเดียว อีกรอบนึง อาวุธต้องมา อืม เรามัน lucky จริงๆเว้ยเฮ้ยวันนี้มันอะไรเนี่ยดากอนเบน มันมาแน่นอน เห็นไหม มันมาแน่นอน มันมาอยู่แล้ว มันมาแน่นอน เรามี lucky ให้เขา รหัสเราดวงดี เราเป็นคนที่ดวงดีมากๆ ยกเว้น Blox Fruits อะนะ อืม เป็นไง เป็นไง เนี่ย เป็นไง เออ สุ่มต่อไหมเนี่ย สุ่มต่อดีไหมเนี่ย ก็สุ่มต่อก็ได้นั่นน่ะ มาแลกก่อน มาสี่อันสี่อันเนาะมาไป Let's go Arlecchino ได้มาแล้วเว้ยวู้ฮู้เย้บินได้แล้วว้าย ไปเลย นี่มีหออาวุธประจำตัว ได้อาวุธประจำตัว วู้ฮู้ วันนี้เป็นวันที่ดวงดีที่สุดเลยนะ นี่มีเคียวเป็นเคียวเป็นไงมีเคียวมีเคียว หลังจากที่เราใช้ดวงไปหมดแล้วเราคงไม่ได้ใช่ไหมน่ะ ใช่ถูกต้องเราไม่ได้ เป็นไงอืม มาเนี่ยนั่งเก๊กหล่อหน่อยเนี่ยอืมโคตรเท่อะถ้า Idle Animation เนี่ยเราเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่เลย เออ ชีวิตดีจริงๆหลังจากได้ Arlecchino มา นี่บินได้แล้ว โอ้ เฮ้ยแคนเดสมาจากไหนน่ะแต่ไม่เป็นไร อืม โอเคคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ละกันนะไม่นึกไม่ฝันเลยว่าจะได้ Arlecchino มาภายในไม่กี่ roll เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น ใครที่กำลังจะกดตู้ตัวละครไหนก็ตามก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะ โอเคดวงน่าจะหมดละ เดี๋ยวแปดโลไว้แล้วกัน ค่อยเก็บไว้ให้คนอื่น ก็คลิปนี้มีเท่านี้แหละ ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนแล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย